สื่อนำโชคของท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ เบอร์ห้องนะคะ เบอร์เลขที่ห้องเลขที่บ้านนะคะ หรือไม่ไปทำบุญนะคะ เข้าวัดเข้าวานะคะ สลิปทำบุญของคุณเอามาเสี่ยงโชคได้ ความฝันนะคะทำบุญสุนทานแล้วมีโชคมีลาภนะคะ เลขหน้าไพ่คือ 20 ค่ะ ส่วนใบที่2นะคะ เลขราหูนะ อันนี้หมอดาวตัดคะแนนนะคะ ถือว่าไม่มีโชคนะ แต่ก็พอลุ้นนะคะ เลขหน้าไพ่เลข8แล้วก็15นะ ส่วนใบที่2นะคะ สื่อนำโชคของคุณนะคะ คือคนพิการนะ คนพิการหยิบลอตเตอรี่กับคนพิการหรือไม่ความฝันนะคะ ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ ใส่แป้งแล้วถูนะคะ เลขหน้าไพ่ของคุณก็คือ12นะคะ แต่หมอดาวให้คุณ 50% นะ ในสัปดาห์นี้ท่านที่เกิดในวันเสาร์นะคะ เพราะว่าไพ่เสียตังค์ขึ้นมา2ใบ หมอดาวให้คุณ 50% นะคะ พอมีลุ้นเนาะ เล็กๆน้อยๆพอขำๆนะคะสำหรับวันเสาร์ในสัปดาห์นี้อย่าเสี่ยงเยอะนะคะ20 8 1 5 แล้วก็12นะคะ ขอให้ท่านวันเสาร์นะคะ มีโชคมีลาภเช่นกัน โชคดีนะคะ เฮงๆปังๆค่ะ